ตัวคดีเนี้ยมันคือเกี่ยวพันกับการเมืองและก็ขั้วอำนาจด้วยนะคะ คือถ้าเราเห็นในช่วงของรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยโอ้โหคดีก็ไปเร็วมากใช่ไหมคะแต่พออำนาจเปลี่ยนมือกลับมาอยู่ในมือของทางพรรคภูมิใจไทย
ครับ
ซึ่งเป็นคู่กรณีในเรื่องนี้ กลับปรากฏเรื่องของพยานเปลี่ยนคำให้การเนี่ยท่านมองนัยยะของเรื่องนี้ยังไง แล้วมันมีบทสะท้อนอะไรที่เราเห็นภาพจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นบ้างนะคะ
คือคือสังคมเนี่ยก็ก็เข้าใจแหละครับสังคมก็ต้องมองว่า
อืม
เอ่อเรื่องเรื่องนี้มันเป็นเป็นเอ่อเป็นอาจจะเป็นเรื่อง ในการแทรกแซงหรือ เอ่อการสอบสวนหรือหน่วยราชการคนมองได้
อืม
แต่ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ตัวองค์กร ถ้าองค์กร เอ่อที่ทำ เอ่อไม่ไม่ ไม่เกรงกลัวอำนาจทำตรงไปตรงมามันก็จะไม่ส่งผลกระทบเท่าไหร่ครับ
อืม
มันยกยกเว้นว่าเมื่อเป็นศูนย์อำนาจ แล้วองค์กรที่ทำนั้นก็เปลี่ยนด้วย
อืม
ตามเขาด้วยไอ้อย่างเงี้ยมันก็ทำให้เสียหายได้ครับ
อืมคือสังคมเราเนี่ยมักจะเจอกับปัญหานี้หลายในหลายๆคดีเนาะเหมือนกับว่าพออำนาจเปลี่ยนมือความยุติธรรมก็เปลี่ยนไปมันมันกระทบกับภาพรวมของกระบวนการยุติธรรมยังไงอะคะ
ครับ คือสองอย่างครับ
อืม
คือหนึ่งถ้าเปลี่ยนขั้วอำนาจ ก็ความยุติธรรมอาจจะเปลี่ยนไป
อืม
อันที่สองความล่าช้า เมื่อเกิดคดีความและการสอบสวนล่าช้า ความยุติธรรมก็เปลี่ยนไป ความล่าช้าคือความไม่ยุติธรรม จำไว้เลยครับ
อืม
เพราะคุณยิ่งล่าย่าล่าช้าอะไรมันก็จะมาแทรกซ้อนแทรกซ้อนหรือมาเข้ามาแทรกแซงได้